แบบช็อกโกแลตแล้วก็โรยหน้าด้วยอัลมอนด์ อันนี้ก็คือคอมเมนต์ของคนที่เขาสั่งไปกินจริงๆนะทุกคน อร่อยจริงค่ะสำหรับกล้วยหนึบเจ้านี้ของครูแก้ว นี่กินหมดไปหลายกล่องละ นี่หมดแล้ว ล่าสุดลองสั่งรสนี้มากิน นี่เขาจะมีแบบช็อกโกแลตด้วยนะ นี่ อ๋อ ช็อกโกแลตเขาจะมาแบบนี้ทุกคน มาเป็นชิ้นๆ เป็นห่อๆ แบบนี้ แบบนี้ เออ ก็ดีเนาะ แกะง่ายกินทีละชิ้นแบบนี้ จะเป็นแบบช็อกโกแลตแล้วก็โรยหน้าด้วยอัลมอนด์ นี่ กินแบบม้วนๆ แบบนี้น่าจะอร่อย หนึบมาก อัลมอนด์มีความกรอบไม่หืน เออ เข้ากันอยู่นะ กล้วยแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็อัลมอนด์ อันนี้ไม่สั่งแบบรวมรสมา หนึ่งกล่องก็จะมี 10 ชิ้น กล้วยหนึบ by ครูแก้วค่ะ ทานง่ายเป็นของว่างของกินเล่นได้ มีหลายรสชาติให้เลือก เจ้าเนี้ยเขาไม่เหม็นหืน สั่งเจ้านี้ตลอดเลย ใครที่ผิดหวังจากเจ้าอื่นสั่งไปแล้วไม่ได้ตรงปกนะ ลองมาชิมเจ้านี้ทุกคน รีวิวแบบเยอะมาก พิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปเลยนะ